ตอนนี้ที่บ้านพ่อกำลัง renovate บ้านค่ะ พอเวลา renovate เนี่ยเราก็จะเจอของเก่าเยอะแยะที่มันทำให้นึกถึงแบบเรื่องเก่าๆใช่ไหม เราเป็นนักวาดรูปแต่เราแทบจะไม่เคยวาดรูปให้พ่อแม่เราเลย ก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาชวนพ่อแม่วาดรูปแล้วก็รำลึกความหลังโดยลองหากรอบรูปเก่าๆในบ้านมาเป็น material กัน คือบ้านเนี้ยของเก่าเยอะมาก คือมันมีของสวยๆเยอะแหละ แต่ว่าแบบของทั้งหมดอ่ะมันอยู่ใต้ของอีกทีนึกออกไหมเพราะบ้านมันเก่ามากอะไรอย่างเงี้ย คือทั้งบ้านเราอ่ะทำงานเกี่ยวกับการเดินทางระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเยอะ ก็จะได้ไปประเทศต่างๆ ในตอนที่แบบการเดินทางมันไม่ใช่สิ่งที่แบบทุกคนเขาทำกันได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยจะชอบซื้อของแปลกๆจากประเทศต่างๆ กลับมา โอเคอ้ออยู่เฉยๆได้โปรดอย่าหล่นลงมาฉันไม่รู้ว่าเธอมีคำสาปหรือเปล่า ตู้เนี้ยมีของโปรดของปั๋นอยู่อยู่ข้างล่าง เครื่องบินและรถจำลองสมัยก่อนค่ะ ตอนเด็กๆเล่นเล่นรถพอร์ช <laughs> อันนี้จากกัวแก้วที่ทำเป็นรถรุ่นโบราณ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้รับอนุญาตให้สัมผัสและเล่น แต่เราคิดว่าตอนนี้เราโตแล้วก็ไม่เป็นไร <laughs> คุณปู่คุณย่าเราตอนแต่งงานกัน อันนี้คือภาพที่ปั๋นเคยวาดให้คุณปู่คุณย่าตอนสี่ห้าขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเราเคยวาดรูปปู่ย่าเราแต่เราไม่เคยวาดรูปพ่อกับแม่เราเองเลยนะ เราเอากรอบรูปและของเก่าๆที่เราหาเจอมาแบบทำใหม่เราวาดรูปพ่อกับแม่ใส่ลงไปบ้างไหมจะได้เอาไว้คู่กับรูปปู่ย่าที่เคยวาด
อ๋อเหรอต้องเล่างั้นเลยเหรอ
อ่าอันนี้พ่อแม่แต่งงานกัน
พ่อแม่แต่งงานนี่
แม่หน้าบูดมาเพราะแม่หิวข้าว
ว้า <laughs> อันนี้พ่อแม่ดำน้ำสมัยก่อน
ไม่เอาปั๋นไปด้วย ไม่ได้ไม่ไม่ได้เอาปั๋นไปด้วย
ไปไปไป ปั๋นไปเพราะ
ปั๋นโดนทิ้งบ่อยมาก
ปั๋นไปกับป้าอูอยู่ข้างบนปั๋นหัดแคมปิ้ง
หมาตัวแรกของเราชื่อคิงคอง อันนี้คือตอนนั่งรถไฟนอนครั้งแรก ก็ปีนขึ้นไปนอนชั้นสองแล้วก็กระโดดจากชั้นสองลงมาข้างล่าง อยากรู้ว่าเจ็บไหม ก็ได้คำตอบว่าเจ็บ
อันนี้หล่ออันนี้หล่ออันนี้ปั๋นปั๋นเป็นเบบีเลย
ป้าแม่ปั๋นหลับตา
พ่อแม่ยังหล่ออยู่เลย
ความเก๋ของแม่และลูกหาบของเขา นี่ก็คือความเก๋ของแม่ ปั๋นหลับตาอีกแล้ว
เราก็ไปเที่ยวกันแทบทุกอาทิตย์แหละขับรถไปเรื่อยๆก็แล้วแต่จะไปไหนมาไหน
อันนี้ก็จะเป็นวิทยุรับส่งสมัยก่อน พ่อกับแม่จะเล่น แล้วก็จะ ทั้งคืนนะคะ นิทานหนังสือที่ปั๋นอ่านตอนเด็กๆ ก็จะเป็นของ Disney เยอะ มีแบบดัมโบ วินนี่เดอะพู ซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาพวาดมันสวยบ้านจริงๆมันก็สวยแหละคือโครงเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันสวยแต่ว่าพอคนอยู่เป็นนานๆของมันเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะมีความรกใดๆซึ่งหลายๆคนอ่ะมีความรู้สึกว่าเอออยากซื้อบ้านใหม่แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะแค่เก็บของในบ้านเดิมให้เรียบร้อยคัดแต่ของที่เราชอบบางของก็ต้องทำใจทิ้งไปทาสีใหม่ทำอะไรนิดหน่อยบางทีมันก็คือเหมือนได้บ้านใหม่ขึ้นมาเลยอะไรอย่างงี้แล้วเราว่าบ้านเก่าๆของเก่าๆมันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราลองไปวาดรูปทำของประดิษฐ์จากของเก่าในบ้านกันดูดีกว่า แม่กับพ่อจำภาพที่ปั๋นเคยวาดคุณปู่กับคุณย่าได้ไหมไอ้อันเนี้ย
ได้
วันนี้ปั๋นเก็บบ้านใช่ไหมแล้วปั๋นก็เลยนึกขึ้นได้ว่าปั๋นน่ะไม่เคยวาดรูปพ่อกับแม่ ก็เลยคิดว่า ขอวาดรูปหน่อยได้ไหม
ได้
รู้สึกว่าคนอะ request เยอะว่าอยากให้พ่อกับแม่มาออกคลิปกับปั๋นคิดว่าเขาน่าจะอยากรู้ว่าแบบเออตอนเด็กบ้านเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอืมให้พ่อกับแม่เล่า
อืม ตอนเด็กๆปั๋นก็ไม่เคยดูทีวีนะคะ เราจะทำกิจกรรมร่วมกัน
อืม
กิจกรรมที่ทำบ่อยที่สุดก็คืออ่านหนังสือ ดูรูปในหนังสือ แล้วก็วาดตามหนังสือ หรือไม่ก็วาดปากเปล่าเล่าไปวาดไป แม่ว่านั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ปั๋นชอบวาดก็ได้
เมื่อก่อนเวลาพ่อไปกับเพื่อนแล้วก็ทุกคนเราไปหมดทั้งบ้านใช่ไหมแล้วพ่อก็ไปทำกิจกรรมเช่นไปตีกอล์ฟอย่างเงี้ยหนูกับแม่ก็นั่งรอ
อืม
กันสองคนมีกระดาษมีอะไรอ่านเล่าระหว่างที่รอ
อืม
พ่อคิดว่ามันเป็นการใช้ใช้เวลาว่างยามที่เราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ด้วย
อืมเราไปเที่ยวทุกอาทิตย์เลยแต่เมื่อก่อนปั่นจะไม่ชอบไปเพราะว่าแบบมันมันเยอะเกินอ่ะ
พอจะไปเที่ยวทีหน้างอ
เพราะ เพราะปั่นต้องนั่งคาร์ซีท
จำปั๋นแบบตัวเลอะๆไม่ได้แหละ
จริงเหรอ
เพราะปั๋นจะไม่ค่อยเลอะ เล่นไฟนี่ชอบมากเลย
เออเออเออเรื่องเล่นไฟ
ก็ชอบเล่นไฟแม่มากจนแม่แบบไปซื้อถังเหล็กผสมปูนอะ
อืม
เอาไปไว้หลังบ้าน แล้วก็บอกว่าเล่นปั๊บจะชอบเลย จุดเข้าไปในถังนี้อย่างเดียว แล้วปั๋นก็จะหาไอ้นู่นไอ้นี่มาเผาไปเรื่อยๆเลย
แล้วปั่นก็ชอบนี่ด้วยปั่นชอบทำระเบิดอ่ะเอาประทัดยัดเข้าไปในกระขบขวดน้ำแล้วก็ทำเป็นจรวดระเบิด
ชอบเล่นผงพิมพ์ปากของแม่ ผสมแบบพิสดารอะ
อืม
ใส่น้ำเยอะๆอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นเจลลี่ แล้วปั๋นก็มาทำอย่างเงี้ย ตัวนิวนิว
ไอ้เมื่อก่อนปั๋นเขามีชุดหมอด้วยใช่ไหมไอ้เปียหูฟัง stethoscope มีอะไรด้วยใช่ไหมอืมแล้วก็มีค้อนมีไขควงด้วย
เออก็มีชุดหมอด้วย แล้วปั๋นก็ฉีดยาคิงคองจนมันตัวเปียกไปทั้งตัว <laughs> ฉีดยา
มาถึงตรงเนี้ยเสียงในคอมเมนต์จะมาละทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงยังให้ลูกเล่นซนจังเลยคะเพราะว่าอ่ะหนึ่งลูกเล่นไฟลูกเล่นอุปกรณ์การแพทย์ลูกเล่นอุปกรณ์ช่างลูกทำระเบิดทำไมถึงไม่รู้สึกว่าแบบอุ้ยมันซนเกินไปละอะไรเงี้ย
ไม่รู้สึกนะ
ไม่มีอะไรที่เรียกว่าซน
ถ้ามันสนุกแล้วมันไม่อันตรายมันก็คือเล่นได้อะ
ใช่
อ่าขี่จักรยาน
หนูซ้อนจักรยานหนูก็มีหมวกกันน็อกของเด็กหนูมีสนับเข่ามีอะไรไม่อันตรายหรอกลูกมันอาจจะดูโลดโผนหน่อยนึงแต่มันปลอดภัยนะ
อืม นอกจากเล่นแบบเล่นซนแล้วอะมีอย่างหนึ่งที่ปันชอบทำคือปันชอบเล่นเลียนแบบก็คือจะแบบจะดูการ์ตูนหรือดูหนังใช่ป่ะเราจำบทพูดได้แบบทั้งเรื่องอะ
ไอ้ตรงคำว่า Take me instead <chuckles> จำได้ไหมที่เบลมาบอกว่าให้อสูรน่ะปล่อยพ่อไปแล้วก็เอาฉันไว้แทนเอาฉันขังไว้แทนเนี่ยชอบมากเลย
<laughs> จำไม่ได้ อืม อืม นี่คือเรื่อง Beauty and the Beast ของ
อืม
Disney แล้วมีเรื่องอะไรอีกนะที่ปั๋นชอบ
ดัมโบ้ก็ชอบนะ
ดัมโบไอ้ช้างบินใช่ไหม
เออ
Pinocchio ก็ชอบจำได้
Pinocchio น่าจะพูดว่าประทับใจมากกว่า
ประทับใจ คือมันคือมันแบบมันมีซีนที่ตอนเด็กๆดูแล้วจะรู้สึกกลัว
เออ
Pinocchio ก็คือตอนที่แบบมันจมูกยาวออกมาเพราะมันพูดโกหกใช่ไหมเพราะว่านี่เป็นคนที่ซนมาก แล้วก็จะแบบมีความสร้างความเสียหายแล้วก็จะทำเนียนว่ามันไม่ใช่ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยเราจำได้ว่าเราเคยทำแบบแจกันแตกแล้วก็เอามันกลับไปกรอบให้มันคงคงรูปได้อะแต่ว่ามันไม่ได้ใส่กาวไงคือตัวนิดเดียวมันก็แตกรอบแล้วเราก็จะมีความแบบไม่ใช่ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว Pinocchio ก็คือถ้าพูดโกหกก็จะจมูกยาวขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ก็จะมีความแบบ กูสวยไม่ว่าเหมือนตอนเด็กปั๋นก็จำได้ว่าปั๋นนะชอบดู Disney นานๆไปอ่ะพวกวิดีโอเทปอะไรเงี้ยมันก็เล่นไม่ได้แล้วมันไม่มี ดี วี ดี หรืออะไรอย่างงี้ที่จะเล่นแผ่นเก่าๆที่มีแล้ว แต่ว่าตอนนี้อะค่ะ Disney เขามี Disney Plus Hotstar ก็คือเป็น streaming service ที่เอาการ์ตูนของ Disney มาลงแล้วก็มีคอนเทนต์อีกมากมายหลากหลายให้ได้ stream กัน แล้วก็ยังมีพวก Live Action ที่เขาทำมาอย่างเช่นเรื่อง Pinocchio Live Action สองพันยี่สิบสอง ที่ที่มันเป็นแบบคนแสดงอะแม่เอามาลง แล้วก็มี Thor Love and Thunder ที่พ่อไม่ได้ไปดูในโรง ก็จะมีเรื่องอื่นเยอะแยะเลยใน Disney Plus Hotstar ที่พ่อกับแม่ปั๋นบอกว่าปั๋นไม่ค่อยได้ดูทีวีอะคือไม่ใช่ว่าที่บ้านแบบไม่ได้มีจอทีวีนะ คือแค่ไม่ได้เปิดทีวีแบบ run ไปเรื่อยๆอะถ้าพ่อแม่คนไหนแบบมีลูกอะไรอย่างงี้แล้วอยากให้ลูกลูกก็ต้องดูทีวีต้องดูการ์ตูนบ้างเลยเนาะ แต่ว่าแบบไม่อยากให้แบบทีวีมัน run ไปเรื่อยๆด้วยตัวเองอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบใช้วิธีเปิดการ์ตูนใน streaming service ให้เขาดูเป็นเรื่องๆไปอะไรอย่างงี้ แล้วก็หลังดูเสร็จก็อาจจะทำกิจกรรมแบบวาดรูปจากการ์ตูนที่ดูอะไรอย่างงี้
อืม
เหมือนที่แม่ทำกับปั๋นตอนเด็กๆได้
การ์ตูนสอนได้ด้วยนะ
ยังไงยังไง
ก็เช่น Pinocchio ก็สอนว่าไม่ควรพูดโกหกไง
อืม
โดยที่พ่อแม่แบบไม่ต้องพูดอะไร
อืม โอเค นี่คือรูปของพ่อกับแม่นะคะ เมื่อเทียบกับรูปของปู่กับย่า
พ่อหน้าตึงดีชอบ
แม่คิ้วห่าง
เออแต่แต่พ่อผมห่างไม่ได้นะ ห้ามนะ
ไม่รู้ทำไมเราถึงมีภาพเนี้ยสองภาพอยู่ในบ้าน เป็นแบบหน้าตาเหมือนกัน เป๊ะๆเลย คิดว่าเราทำอะไรที่มันเป็นการ refurbish งานเก่าๆให้เป็นงานใหม่ดีกว่า เราก็เลยคิดว่าเราจะเอามาวาดรูปเป็นตัวละครใน Disney ซะหน่อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มจากแกะเอารูปเก่าออกมาก่อน เพราะเราจะยังใช้กรอบเดิม เดี๋ยวปั๋นจะใช้กรอบของกรอบรูปเดิมนะคะ เป็นแบบ แล้วก็เนื่องจากวันนี้เป็นวัน Disney Plus Hotstar Day นะคะ ซึ่งจะมีหนังแล้วก็รายการใหม่ปล่อยออกมา หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่ปั๋นชอบแล้วก็วาดรูปเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเรื่อง Pinocchio Live Action สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มีพวกหนัง Marvel อย่าง Thor Love and Thunder แล้วก็รายการเช่น The Soon Survival Mission ที่เป็นรายการวาไรตี้เกาหลีที่มียูแจซอก ลีกวางซู ยูริ Girls' Generation มาร่วมกันทำภารกิจฮาๆด้วยกัน ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รูปวาดอันนี้นะคะ ก็ให้มาแชร์หนังหรือซีรีส์ที่ชอบจาก Disney Plus Hotstar พร้อมเหตุผลที่ชอบ ถ้าใครตอบโดนใจปั๋นมากที่สุดก็จะได้ของชิ้นนี้เป็นรางวัลค่ะ และสำหรับใครที่อยากดูหนังซีรีส์ที่จะช่วย brings magic to life อย่าลืมไป subscribe Disney Plus Hotstar และร่วมฉลอง Disney Plus Hotstar Day แปด กันยายนนี้ มาสตรีมหนังซีรีส์และรายการวาไรตี้เข้าใหม่มากมายไปด้วยกันบน Disney Plus Hotstar เท่านั้นนะคะ
พ่อไม่ได้หัวล้านนะเขาเรียกผมห่าง
ผมห่าง
ไม่เขาเรียกเขาเรียกผมห่าง
ห่างกันเยอะไปหน่อย
ผมห่างผมห่างไม่เรียกหัวล้านเรียกผมห่าง อืม
ปั๋นก็ผมห่าง
ห่างเป็นนิ้วเลย
ใช่ผมห่างจริงเหรอแบล
อืม
พูดเล่นจริงป่ะ
คือคุณพ่อกับคุณแม่มีทำคลิปนะคะ เล่นๆใน Facebook ตัวเอง คือไม่ได้จริงจังมาก แต่ว่าทริปต่อไปของเขาก็คือเขาจะไปหิมาลัยกันนะคะ
ไปอนาปุรณะเซอร์กิตอืม
ไปอนาปูรณะเซอร์กิตเดินกี่กิโลนะ
วันหนึ่งสัก
เดินห้าวันนะคะ
เดินห้าหกวัน
วันละเท่าไหร่นะคะ
วันละเจ็ดแปดโลมั้ง
ที่นี่
บางวันก็สิบกว่าโลนะ
เข้าใจไหมคะว่าทำไมปั๋นถึงเดินไปร้องไห้ไปสมัยเป็นเด็ก เป็นครั้งแรกที่ได้วาดรูปให้พ่อกับแม่ ตื่นเต้นจังเลย เราต้องจบด้วยการกอดกันแล้วแหละ
จริงเหรอ
จริง
โป้งแปะไม่อยู่อ่ะ
ป้งแปะไม่อยู่หรอ ช่างป้งแปะมัน
อืม <laughs>
<laughs>